พุกบังเลยกูพุกทำไม
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ต้องพุกมากลิเกอีกหลายตัวยังไม่ไล่ออก
เอางี้
เขาจะรูหนุ่มๆ
ถ้าทะเลาะกันอย่างนี้กูให้
ของใครวะ
อาลีกูยังไม่ไล่เลย
กูให้กูให้
ให้กูเหรอ
สามคนไปเปิดโรงแรมทะเลาะกันเลยไป
เดี๋ยวเฮียไปกราบบังคมทูลก่อน
เอากูขึ้นมา
ไอเด็กไอเด็กไอเด็กถือไว้ถือไว้ถือไว้
นึกว่าให้กู
โอ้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 มาเหมือนกับม้าล่อ
ท่านนาย ผมได้รับคำสั่งท่านให้ไปตรวจดูว่ามีใครแปลกปลอมมีใครจงรักภักดีที่จะมาอยู่ร่วมกับ กอบกู้บางเมือง ผมเลิงทางไป ไปถึงอรัญญประเทศ
เป็นไง
เป็นไงมั่งล่ะ
ก็ข้ามไปปอยเป็กอะ ไปไอ้อะไรนะสตาเบกักอะ
เออแล้วเป็นไงวะ
อูก็ว่าจะไปอยู่สักห้าคืน
อ๋อ
อยู่ได้คืนเดียว
แล้วทำไมไม่อยู่ห้าคืนล่ะ
หมกตุกกลับมาแล้ว
ก็ไปทำไมนะที่นั่นเป็นคาสิโน
นายครับ ผมมีความประสงค์จะแจ้งกับนายว่าเมียสองคงที่ให้มาเนี่ย
ก็ประทาให้ไปแล้วจะทำไมล่ะ
ใช่ไหมล่ะเลย
เป็นยังเป็นยังไงอ่ะ
เอา
อ้วนคงหนึ่งแก่คงหนึ่ง
เอา
ไม่เอาสาวๆมาเอาแก่ๆมาให้สาวๆแล้วเอาไว้เองหมดเลย
แหมปากดีปากดีหน้าตบปากจริงที่บรรลัย
ไม่ไล่นะ ปากให้ ให้แล้ว
มึง
ไส้
ห้ามเอาเคิง
ว่ากูแก่แล้วมึงไม่แก่เหรอไอ้เขาทุย
แม่อีนี่เป่ง ผมขออนุญาตไล่ไหม
เรื่องอะไร
เวลามันน้อยผมจะเอามันกลับไปเลยคืนให้นายนายไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
นี่จะบอกให้ คนเรานะอย่าไปดูว่าเขาอ้วนหรือแก่ คนเราเนี่ยมันรักกัน มันรักกันที่ใจ
อูมันจะอ้วกสิเวลาอยู่กับมันน่ะ
โอ้โห มีจะอ้วกด้วย
เอาอย่างนี้ครับ ผมจะพามังไป ไม่เอากลับบ้างนะถวายวัดเลยได้ไหม
เฮ้ย กูไม่ใช่หอมใช่กระเทียมนะเว้ย
ไป
เมียไม่ใช่สังฆทาน
แม่
ไปแล้ว
พูดจาอะไรอ่ะ
โอ้ยชิบหายมึงตีกูมือแรงจัง
สู้พญาตากไม่ไล่เลยขอโทษทั้งพวกลีมากขอ
อันนี้
ไป
โอ้ย
กับกูถึงจะเหมาะไป
ไป
เอาหลุดอีก
งิ้วคณะนี้ไปหาที่ไหนมาเนี่ย
พอใจพระคุณท่านไหมชุดนี้เป็นชุดโชยชม
แล้วเขามีใบแจ้งไปว่า จะมีมวยดีจากมักกะสัน
กระผมเป็นหัวหน้าค่ายมวยอยู่แล้ว เดี๋ยวจัดให้ยังมีอะไรที่สนุกสนุกกว่าก่อนที่จะชมมวยอีก
เราคือเหิมหรือยังไงอ่ะ โอ้ย
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวชนโย
เ
กี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวอย่ามัวชะแง แลเลี้ยวเดี๋ยวเขียวจะเกี่ยวก้อยเอา
เชิญหนุ่มๆสาวๆ มารำเกี่ยวเกี่ยวใจ
เชิญหนุ่ม
ๆสาวๆมารำเกี่ยวเกี่ยวใจ เออเธอเธอเธอเฮลเอาเฮลเฮล
มาพบแม่คุณบุญพามาพบแม่คุณบุญพาช่างสวยถูกตาเฉลิมชัย
เฮลเอาเฮลเฮล
คู่กับน้องวันนี้มาคู่กับน้องวันนี้พี่จะไม่หนีน้องไปไหน
เฮลเอาเฮลเฮล
โอ้แม่คุณคนสวยพี่ขอรำด้วยจะได้ไหม
เฮลเอาเฮลเฮล
พี่รักน้องดีใจจริงพี่จะไม่ทิ้งเจ้าไปไหน
เฮลเอาเฮลเฮล
คงเป็นบุญวาสนาคงเป็นบุญวาสนาที่นำพาเฉลิมชัย
เฮลเอาเฮลเฮล
บุญวาสนา
คงเป็นบุญวาสนาของตัวพี่ยาเฉลิมชัยเอิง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 เฮลเอาเฮลเฮล
พระเอกรูปหล่อมาชี้ก็ เข้ามาใกล้
เฮลเอาเฮลเฮล
สาวบ้านนาโอ้พี่จ้าจงเห็นใจ
เฮลเอาเฮลเฮล
งานปี ทั้งแสงสีก็สดใส
เฮลเอาเฮลเฮล
กันอนุรักษ์คอยพิทักษ์แผ่นดินไทย
นะมาช่วยกันอนุรักษ์
เฮลคอยพิทักษ์ลุกรักคอยพิทักษ์แผ่นดินไทย
เออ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 เฮลเอาเฮลเฮลแม่โฉมตรูนี่คู่ที่สองโอ้โฉมตรูนะแม่คู่ที่สองมาช่วยกันร้องละให้ครึ่งใจ
เฮลเอาเฮลเฮล
มามะแม่ตาน้องว่ามามะนะแม่ตาน้องเธอนั้นสวยไม่ต้องเออว่าเจียระไน
เฮล เอาเฮลเฮล
ไม่ต้องดึงจมูกละไปทางนั้นทางนี้ไม่ต้องดึงจมูกละหันข้างทางนี้ไม่ต้องดึงหูหนีแล้วไปไว้ที่ไหน
เฮลเอาเฮลเฮล
ไม่ต้องดึงเนื้อหนังแล้วไปฝังตะเข็บไม่ต้องดึงเนื้อหนังแล้วไปฝังตะเข็บดูดไขมันไปเก็บว่ารังไข่
เฮลเอาเฮลเฮล
เชื่อเถิดนะ
นี่ร้องน่ากลัว
ไข่ไม่ฟอเออเชื่อเถิดนะนะไข่ไม่ฟอเก็บไว้นานละหนอไม่ต้องถึงหมอทำขวัญไง
เฮลเอาเฮลเฮล
เชื่อเถิดนะแม่คนดีจงเชื่อเถิดนะแม่คนดีรักพี่นี้ไม่มีเสียดายเออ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 จงเชื่อเถิดนะแม่คนดีจงเชื่อเถิดนะแม่คนดีรับรองรักพี่ละไม่มีเสียดายเออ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 เฮลเอาเฮลเฮล
ถามพี่เอเอกลักษณ์
จ้าจ้า
เดี๋ยวนี้สำนักพี่อยู่ที่ไหน
อ๋อแม่กลองแม่กลอง
เอาเฮลเฮล
พี่เป็นพระเอกหน้ามน
น่ารัก
อยู่ด้วยคนน่าจะได้ไหม
โอ้
เฮล
ขอบคุณจ้า
เฮลเฮล
พี่พี่รักน้องเพียงคนเดียวจงอย่าไปเหลียวมองใคร
เฮลเอาเฮลเฮล
โปรดจงเมตตาปราณีน้องขอฝากผีฝากไข่
เฮลเอาเฮลเฮล
จงเมตตาปราณีน้องขอฝากผีฝากไข่
ได้โปรด
เมตตาปราณีน้องขอฝากผีฝากไข่เออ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 
เฮลเอาเฮลเฮล
ผมจะร้องทำนองเกี่ยวข้าวหนุ่มๆสาวๆมากันมากมาย
เฮลเอาเฮลเฮล
เขาว่าคนไทยน้ำใจดีทั้งน้องทั้งพี่ก็คนไทย
เฮลเอาเฮลเฮล
มาเล่นคู่กับดวงเก้าดูเธอนะสาวกว่าใคร
เฮลเอาเฮลเฮล
อ้าว อ้าว
ร้องร้องร้องสนางเราอายุเยอะไปหมดเลยทีนี้
พูดอะไรออกไปเนี่ย
สวยๆทุกคน
ทำไมต้องพูดความจริงด้วยล่ะ
อยากจะถามเธอให้ชัดๆลืมนพรัตน์แล้วหรือไร
เฮลเอาเฮลเฮล
พี่จะพาแม่ทูลหัวไปเที่ยวให้ทั่วเมืองไทย
เฮล
เอาเฮลเฮล
จะนั่งรถหรือลงเรือไปเที่ยวเหนือเที่ยวใต้
เฮลจะเฮลเฮล
จะไปไหนพี่ไม่ข้องขัดไปสามจังหวัดพี่ไม่ไป
กลัวระเบิดเอาเฮลเฮล
กลัวจะตายแล้วไม่ได้เกิดโดนระเบิดตูมเดียวตาย
เฮล
จะตายแล้วไม่ได้เกิดไม่โดนระเบิดตูมเดียวตาย
เออเออเออชะเออชะเออ
เฮล
เอาเฮ ลเฮล
พี่นพรัตน์ไม้หอมมาหวานล้อมให้หลงไหล
เฮลเอาเฮลเฮล
เจอกันที่ไรก็เหมือนเดิมต้องบอกพ่อบัมเขาจัดให้
เฮลเอาเฮลเฮล
มีหลายคู่อยู่ซ้ายขวาเทพบัญชาและพี่สาย
เฮลเอาเฮลเฮล
ล้วนเป็นดาราบรรดาศักดิ์ทั้งเอกลักษณ์พี่เลิมชัย
เฮลเอาเฮลเฮล เอกรักษ์เฉลิมชัยเอิงเอิง
เอกลักษณ์เฉลิม อา
ชะเอิงเอิงชะเอิงเอิงเฮลเอาเฮลเฮล
ทั้งหลายคู่มาจูจีบนเวทีละครไทย
เฮลเอาเฮลเฮล
ได้มารวมร่วมสำนักกับพี่พงศักดิ์โตโพใหญ่
เฮลเอาเฮลเฮล
แล้วจึงชวนโอนวลน้องมารำร้องกันเถิดน้องทราย
เฮลเอาเฮลเฮล
โอ้แม่ฝรั่งข้างรั้วจะสุกคาครัวไว้คอยใคร
เฮลเอาเฮลเฮล
ให้พี่มาเวียนอยู่ใต้ต้นยายน้องไม่หล่นให้พี่สักใบ
เฮลเอาเฮลเฮล
เอ้ยจันจะจันจาพี่เทพบัญชานั้นเหมือนกระต่าย
เฮล
เหมือนกระต่าย
เอาเฮลเฮล
ถ้าเดือนง่ายยังไล่เงาปล่อยให้ง้อยเงาอยู่ยังไงถ้าเดือนง่าย
ถ้าเดือนง่ายยังไล่เงา
ปล่อยให้ง้อยเงา
อยู่ยังไงเอิงเอิงชะเอิงเอิงชะเอิงเอยเฮลเอาเฮลเฮล
อยู่ยังไง
พี่หนุ่มก็แก่พี่เอกก็จัดทั้งนพรัตน์และพี่เหลิมชัย
เฮลเอาเฮลเฮล
ก็อินเตอร์ซุปเปอร์สตาร์ช่างคุ้มค่าน่าคลั่งไคล้
เฮลเอาเฮลเฮล
มาครบทีมผู้พิทักษ์ที่พ่อพงศักดิ์เขาจัดให้
เฮลเอาเฮลเฮล
เป็นผู้ประเสริฐขอเทิดทูนขอขอบพระคุณอย่างจริงใจ
เอาพ่อประเสริฐเทิดทูน
เสริฐขอเทิดทูนขอ
ขอบพระคุณอย่างจริงใจ
ขอบพระคุณอย่างจริงใจ
เชิงเงยเชิงเงย
เฮลเอาเฮลเฮล
แล้วเข้าไปทางไหนอ่ะ
เอานั่งนี่นั่งกันตามสบายลูกๆทุกคนนั่งกันตามสบาย
อ่าตามสบายตามสบาย ได้ครับ มีมวยด้วย
เป็นยังไงบ้างเล่าคุณ
โอ้โห กลัวจะไม่ได้มวยมาเหรอ
เป็นยังไงบ้างเล่าคุณหญิง ดูเพลงพื้นบ้าน
ชื่นใจค่ะท่านพี่ นานแล้วที่น้องไม่ได้ชมเพลงเกี่ยวข้าว เคยได้ยินก็แต่นอกเขต ที่พัก
ชะใครมาขอเดชะทำไมไม่ขอตังค์ เดชะมันจะไปใช้อะไรได้เอาตังค์ไปที่ขอตังค์ ไม่ให้ ไม่มี
ตอนนี้ทองดีฟันขาวมาแล้วครับ รอแป๊บนึง ไอ้เล็กไป
นี่
ฟิตฟิตฟิต
ตัวจริงเว้ย
พระเดชพระคุณท่าน
ตัวจริงเว้ย
ระวังลื่น
วันนี้นอกจากมีความบันเทิงเอาล่วงล้ม
แม่แม่แม่
เดี๋ยวก็ลื่นแล้ว
โอ้โหแล้วมึงจะชนะเขาไม่แน่ไอ้งามไส้
มาสิ มาแล้วครับ
นอกจากมีงิ้วมีเพลงพื้นบ้านให้ชมวันนี้ผมในฐานะครูมวยก็ดูการชกมวยจัดมวยให้พระคุณท่านได้ชมด้วยขอรับ
มวยมาจากไหนหรือ
มักกะสันมักกะสัน
บ้ามาจากมักกะสันเลยเหรอ
เป็นครูมวยที่ดีก็ต้องหามวยดีๆให้พระเดชพระคุณท่านได้ดูกัน จะชมเลยหรือเปล่าขอรับ
งั้นชมเลย
อ่ะเชิญทำไม ขอเดชะอีกแล้วเออบ้านช่องไม่ขอรถรถไม่ขอที่ดินไม่ขอ
มีอะไรอีก
เอามวยมา เอามวยมา
เอ้า มันเอาไปเลยมวยกระเทย ก็มึงเอามวยมาแล้วอะ
เอามวยมาต่อสู้ต่อ
พามวยมาเออ
ของผมนี่สุดยอดเลย
เป็นไง
ทองดีฟันขาว อันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยตอนนี้
นี่ทองดีฟันขาวแล้วเนี่ย
พูดได้ไหม
ยิ้ม
พูดไม่ได้ยักหน้าอย่างเดียว
มันพูดไม่ได้หรอกมันจะเป็นแชมป์แล้วล่ะมันชกจะเป็นแชมป์แล้ว
อ่ะ ถ้าอย่างนั้น
ใช่
ทองดีควันขาวลูกศิษย์ข้า ใคร
ท้องท้องดีฟันเหลือง
ใช่
ลักษณะไม่แปลงควันแล้วมันเกิดวันจันทร์
ใช่
กินแต่ขี้
เอาครูเหิม เล่งเถิด
เชิญชกกันได้เราจะดู
เดี๋ยวผมจะถอดมงคลก่อนก็ได้
พระเดชพระคุณท่านจะชม เชิญพระเดชพระคุณท่านได้ชมมวยคู่นี้ รับรองมีความสุข
เป็นไหมต่อไหม
ริมขวามือพระเดชพระคุณท่านชื่อไอ้ทองดีควันขาว
ไม่เล่นนะ กระดิกนิ้วนี่รู้เลยเนี่ยรู้เลยเนี่ยเล่นไม่เป็น สามสอง
เป็นลูกศิษย์ของก็ผมเอง
ต่อรองกันได้นะ บอกมวยมึงด้วยให้พันเดือยก่อน
เฮ้ยมวยไม่ใช่ตีไก่
เหรอ
คนนี้ชื่อทองดีควันขาวเพิ่งสมัครเข้ามาเป็นศิษย์ใหม่พระคุณท่านเดี๋ยวดูลีลาการชกว่าจะถูกตาถูกใจพระคุณท่านไหม
เป็นลูกศิษย์ของครูเหิมอย่างนั้นเหรอ
เจ้าค่ะ
ดูหน่วยก้านเองกันแล้วกัน
เอาให้ดีนะไฟนี้ไฟสำคัญด้วย
ทองดีเต็มฝีมือเลยนะลูก วันเนี้ย เป็นวันของเองแล้ว
ถ้าไฟไฟนี้ชนะจะพาไปกิน เค เอฟ ซี
นับว่าเป็นบุญของเอง นี่เป็นไงยิงสอน
เดี๋ยวถ้าไฟนี้ใครแพ้นะงานหน้าจะจับแต่งหน้าให้หมดเลย
หลบด้วย
พอหรือยัง
ถอดมงคล
พอหรือยัง
ให้น้ำเดี๋ยวถอดมงคลให้เดี๋ยวก่อน ถอดมงคลลูก ตกลงกูต่อยใช่ไหม เขาต่อยมาพ่นกูทำไมล่ะ
เข้ามาทำไมจะพ้นนักมวยอยู่
ยกที่หนึ่ง โอ้โหมีดัดโอ้โหมีดัดมีดัด ยกที่หนึ่ง เย้สุดยอด ของดีสุดยอดลูก เออหมอนยันหลักสุดยอด
เจ็ดสี่ไปเจ็ดสี่ไปเจ็ดสี่เจ็ดสี่ไปเจ็ดสี่ไปแดงแดงแดง
ยอดสุดยอดเออ ระวังลูกระวังเย้โอ้โหจะแค่วัดหาง เย้ โอ้โหสักอับของดีลุก ลุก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 สู้มัน เย้ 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบแพ้ เอามันไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแล้วออกมาหาข้า ทำไมอ่ะ นับช้าเดี๋ยวมึงก็ลุกทันนะดิ เออ เป็นยังไงเจ้าค่ะ พระเดชพระคุณท่านมวยชุดนี้ ไอ้ทองดีฟันขาว ลูกศิษย์กับผม ถูกใจพระคุณท่านไหมเจ้าค่ะ
ถูกใจ
เฮ้ยไม่พาใครออกมา
ตัวอื่นไม่ชวนหรอกตัวนี้มีเท่าไหร่เล่นให้หมด
เฮ้ย
หมดตัวแน่นอนเล่นให้หมดตัว
มึงไปพาใครออกมาไอ้ทองดีไปไหนอะ เมื่อกี้ที่มาต่อยเมื่อกี้เองเหรอ
กี่ชุดนักมวย
เออเหมือนเงาะถอดรูปเลยเนาะ
เข้ามา
ไอ้คนที่ชอบกินนี่ทำไมหน้าเด็กจังอะ
เจ้าทองดีฟันขาว
ปากดีเหลือเกินนะพวก
อายเขาไหม เด็กพูดอย่างนี้อายเขาหรือยัง
โดนนักแข้งเข้าไปแก่เลย
อ๋อ ขอรับนี่คือทองดีฟันขาวลูกศิษย์ กับผมเองขอรับ ถูกใจพระคุณท่านไหม
ท่านพี่ หากไม่มีการใดสำคัญแล้ว น้องจะขอประทานอนุญาตจากท่านพี่ พาลูกๆทั้งสองคนกลับเข้าที่พัก ขอท่านพี่โปรดประทานอนุญาตให้น้องด้วย
ได้สิจ๊ะ คุณหญิง พาลูกๆไปบ้านก่อน
เชิญครับคุณผู้ชาย
มองช้างเผือก เชือกนี้ เออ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 ทองดีฟันขาว มองมองดูเจ้า ต้องลักษณะ ด้วยนักรบ พญาตาก อยากจะคบ อยากจะช่วย ชอบมัน จริงจริง เออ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 ยิ่งห้ามวย เชิงมันสวยมวยนา บูชานัก กูจะรัก กูจะรับ เป็นทหา นเอ่ย ครูเหิม
ขอรับ
ข้าชอบเจ้าทองดีฟันขาวคนนี้
เข้ามาใกล้ๆพระเดชพระคุณท่านเร็ว
ข้าจะประทานรางวัลให้มันสักห้าตำลึง
โอ้โหเป็นกุศล
เอาห้าตำลึงดีเอาเจ้าห้าบาทดี
มันอย่างนี้มีห้าตำลึงกับห้าพันในคอเองจะเอาไหน
เออ ขอห้าพันก็แล้วกัน
ห้าพันเอาไว้ก่อนเอาห้าตำลึงไปก็แล้วกัน
ครูพูดอะไรเนี่ยครู
ขอบคุณพระคุณท่านเร็วมีรางวัลให้ เข้าไปไอ้หนูเข้าไปลูก
ข้านามว่าทองดี ชาตินี้และชีวิตนี้ ต้องการรับใช้ชาติรับใช้แผ่นดิน ขอเพียงข้าได้เป็นทหาร ก็เป็นบุญหัวแล้วขอรับ
บ้านเจ้าอยู่ที่ไหนหรือ เจ้าทองดี
บ้านข้าอยู่ อุตรดิตถ์ขอรับ
อุตรดิตถ์ ใกล้ๆกับเมืองที่ ตากข้าคลองอยู่สิ
ใช่ขอรับ
ดีเลยอย่างนั้นครูเหอะ วันรุ่ง พรุ่ง นี้ เก้าโมงเช้า ทองดีฟันขาว มันเก่งมวยอย่างเดียวไม่ได้ เจ้าจะต้องเก่งเพลงดาบด้วย แล้วไปรบ กลับพม่า ด้วยกันกับข้าพญาตาก ข้าจะรับเจ้าเป็นทหารคู่กายข้าเจ้า
เป็นทหารชัยโยข้าได้เป็นทหารแล้ว
เฮ้ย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 
ทหารแล้วขอบใจข้าท่านพี่
เฮ้ย
ข้าเป็นทหารแล้ว
เฮ้ยกอดผิดหรือเปล่า เอาเอายายนั่นมีอาการเอา
เฮ้ย
มีอาการ
เฮ้ย
อ้าว งานงานเข้าเลยกู
เฮ้ย ไอ้ไอ้
เอา เอามีอาการไปแล้วอุ้ยสะบัดไปเลยมีอาการ
เฮ้ยยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย
พี่นบงานเข้าแล้วเห็นไหมเนี่ย
ไอ้ไอ้หน้ามืดยังไงเนี่ย
เออ
เออไม่รู้ของใครเป็นของใครแล้วกอดมั่วไปเลยมึงเนี่ย
ดีใจลืมตัวเห็นตัวเท่าๆกัน
ไม่ยังไม่พอเหรอ ไม่พอเหรอ
ผิดตัวผิดตัวขอโทษ
นี่มันเป็นนิสัยหรือสันดานมึงไอ้กอดผิดตัวเนี่ย
นี่ไม่ใช่ครูนี่ตบหัวทิ่มเลยนะเนี่ย
เอาซิเอาซะเลยเดี๋ยวจะลืม
ไม่ได้การแล้ว ข้าต้องขอตัวก่อนนะ ไม่ไหวจะเคลียร์
ไปรีบไปเคลียร์ซะเลย
พี่หนุ่มอย่างงอนนะ พี่หนุ่มอย่างงอนพี่นะ พี่หนุ่มงอนแล้วว่า
เฮ้ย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 อะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ย เอาปะโถเอ้ย ที่ไปอย่างกระหงนี่ทิ้งไว้อย่างกระหานทั้งนั้นเลย